อยากจะเลี้ยวเบิ่งคักคักเจ้าคือคนหูจัก
เอาละ เดี๋ยว Hi Hi สวัสดีทุกคนเด้อมื้อนี้เฮากะกลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะซึ่งแน่นอนว่าเฮาสิมาเฮ็ด reaction เพลงคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้เนี่ยเฮาสิมาเฮ็ดเป็นเพลงลาวเพราะว่าเฮ็ดเพลงกันอะไรเฮ็ดเพลงกัมพูชาเพลงลาวสลับกันไปแบบแล้วแต่มื้อเนาะซึ่งเพลงเนี่ยคนก็ขอมาว่าเออช่วงนี้เป็นช่วงแบบสงกรานต์ปีใหม่นั่นนี่เนาะอยากให้เฮ็ดเพลงนี่นั่นก็คือเพลงของอ่ายูทูบเบอร์ลาวหลายๆคนที่เขามาร้องนำกันเนาะ ชื่อเพลงว่าสาดใจ ซึ่งนักร้องกันซิมีเอ่ออากอย มีอาหลี จักเด มีเต้ เค ที เนาะ ซึ่งเขาก็ปล่อยออกมาได้แบบสักพักหนึ่งแล้วล่ะก็แบบว่าเฮาก็เลยว่าเออมาเฮ็ดอ่า reaction แล้วกันเนาะ เพราะว่าเพลงมันก็ยังแบบเป็นเพลงใหม่อยู่เนาะ อ่ะโอเคทุกคน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง reaction เพลงสาดใจกันเลยเนาะไปเอ้คิดว่าน่าสิเน้นฮาเนาะเพลงนี้เนาะเห็นแล้วก็อยากเล่นสงกรานต์น่ะไม่ได้เล่นสงกรานต์มาแบบโอ้หลายปีแบบหลายปีแฮงอีหลีอะ
คอยสาดน้ำตั้งแต่เช้าจนค่ำมันเจ็บซ้ำบ่มีไผสนเลย สงกรานต์ปีนี้มันก็เป็นเหมือนอย่างเคย โอ้ใจเอ่ยอยากมีคนอยู่ข้างกาย ต้องเฮ็ดจังได้อยากสาดใจไปให้เจ้า มันเบื่อมันเหงาก็ได้แต่สาดน้ำตา อยากมีจักคนที่สาดน้ำเข้ามา ให้อายนี่นะมันซุ่มซื่นหัวใจ
เอา อาบน้ำให้หมาด้วย
เจ้าผ่านมาอยากจะทาแป้งให้ อยากสาดน้ำใส่แล้วบอกจะไปวันหน้าฮัก หยุดก่อนได้บ่อยากจะเลี้ยวเบิ่งคักคักเจ้าคือคนหูจักหรือหูใจสาดน้ำใส่ไผบ่เท่าสาดใจใส่เจ้าอายคนขี้เหงามันบ่มีไผมาสนสงกรานต์ปีนี้คันเจ้าหลุดโตนละฝากอายจากคนไปอยู่ในใจ อย่าเล่นเลยแป้งอยากถือหอมแก้มหลายกว่าสาดไปทั้งตัวและแถมด้วยหัวใจ เพราะอายคนนี้มันยังบ่ทันมีไผที่เห็นอายสาดน้ำใส
แบบสามารถเอาไปเต้นได้เลยนะเพลง
ก็อยากได้เจ้าเป็นแฟน
โตก็แหงคนป้าแปงก็ยังบ่มีอยากสาดน้ำใส่เจ้าสักที แต่บ่มีวีแววจะมา คนอื่นเขามีความสุขเล่นสงกรานต์สบายอุราส่วนเฮาก็นั่งคอยท่าโดนแล้วนาบ่เห็นไผตากแดดจนโตไม่ไปใส่หมดแล้วสู่เฮาคนบ่มีคู่นั่งอยู่ข้างทางท่าสาดใส่สาวเลยแนมไปเห็นหมาอย่างจึงจับมันลงอ่างเล่นกับหม
อ๋อ หมาหน่อย
เห็นเจ้าผ่าน
า
โอ้ยโตน
มาอยากจะทาแป้งให้ อยากสาดน้ำใส่แล้วบอกจะไปวันหน้าฮัก หยุดก่อนได้บ่อยากจะเลี้ยวเบิ่งคักคักเจ้าคือคนหูจักหรือหูใจสาดน้ำใส่ไผบ่เท่าสาดใจใส่เจ้าอ้ายคนขี้เหงามันบ่มีไผมาสนสงกรานต์ปีนี้คันเจ้าหลุดโตนละฝากอ้ายจากคนจะอยู่ในใจ
เอาละ เดี๋ยว no
อย่าลิ้นเลยแป้งคือหอมแก้มหลายกว่าสาดไปทั้งตัวและแถมด้วยหัวใจ เพราะอายคนนี้มันยังบ่ทันมีไผที่เห็นอายสาดน้ำใสบ่อยากได้เจ้าเป็นแฟน
เพลงมันหนาฮักดีเด้แบบหมายถึงว่าเนื้อหาของเพลงอะมันหนาฮักดีเด้แต่ เอ็ม วี ก็สนุกสนานอย่างเดียว
ทั้งม่วนทั้งเมาอยากล้างความเศร้าออกจากใจ สงกรานต์ถ้าบ่มีเลาจะลืมความเศร้าได้จั่งใดอะ อกหักในวันสงกรานต์สิบสี่เมษาเจ้าถิ้มไป โอ้แม่งมาโคตรเหลือใจเจ้ามีไหมมายามกัน บ่คิดบ่ฝันในวันสงกรานต์ต้องอกหัก ว่าคนที่ฮักมาถิ้มกันวันปีใหม่ อยากกินให้เมาอยากลืมเจ้าคนหลายใจ ถ้ามีแฟนใหม่สิถิ้มไปดอกเหล้าขาว เห็นเจ้าผ่านมาอยากเข้าไปทาแป้งให้ อยากสาดน้ำใส่แล้วบอกออกไปว่าน่าฮัก หยุดก่อนได้บ่อยากจะเลี้ยวเบิ่งคักคัก เจ้าคือคนฮู้จักหรือฮู้ใจ
สาดน้ำใส่ไผบ่เท่าสาดใจใส่เจ้าอ้ายคนขี้เหงามันบ่มีไผมาสนสงกรานต์ปีนี้คันเจ้าหลุดโตนละฝากอ้ายจากคนจะอยู่ในใจ อย่าลิ้นเลยแป้งคือหอมแก้มหลายกว่าสาดไปทั้งตัวและแถมด้วยหัวใจ
มักแท้ๆเนาะอัน วิกสีเขียวๆเลยเนาะ
เพราะอ้ายคนนี้มันยังบ่ทันมีไผที่เห็นอ้ายสาดน้ำใสบ่อยากได้เจ้าเป็นแฟน
ร้องอยู่อ่างสามคน นักแสดงประกอบหลายเกินเอ้าถ่ายตั้งแต่เช้าจนแลงว่ะอ่ะทุกคนจบไปแล้วเนาะกับ reaction ของเรากับเพลงสาดใจเอ่อถ้าเว้าถึงเนื้อหาเพลงนะเรารู้สึกว่ามันอาจสิบ่ได้เกี่ยวกับแบบเออแบบสงกรานต์หรือว่าสาดน้ำอิหยังขนาดนั้นแต่มันสิเป็นเนื้อหาที่แบบสาดใจไปให้เจ้าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนเป็นหยังคือแบบวันที่สิบสี่คือแบบมาถิ่มเราไปได้ประมาณนี้เนาะเราก็รู้สึกว่าเป็นเอ่อเนื้อหาเพลงที่มันแบบน่าฮักดีหั้นนะอย่างที่ทุกคนเห็นว่าแบบนักร้องอีหลีก็มีหลักๆประมาณสามคนเนาะแต่ว่า แบบแดนเซอร์ background ตัวประกอบแบบหลายแบบหลายเกินแบบมีหมาพร้อมไหมหมาก็เป็นหนึ่งในนักแสดงเด้เป็นตาฮักอีหลีวะแต่ว่าเขาว่ามันเป็นเพลงที่เฮ็ดออกมาแบบนั่นแหละเพื่อความสนุกสนานเนาะสามารถเอาไปเปิดแบบไปเต้นกันได้แบบในช่วงแบบสงกรานต์หรือว่าแบบในเทศกาลใดก็ตามเนาะเพราะมันบ่ได้แบบมีความหมายถึงสงกรานต์ขนาดนั้นอยู่แล้วเนาะอ่ะทุกคนจังใดกะอย่าลืมเข้าไปแบบเบิ่งไปฟังเพลงแบบเอ่อเพลงต้นฉบับของเขาเนาะแต่ว่าก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่ง reaction ของเรากับเพลงนี้คือกันเด้อจังใดก่อนไปเด้อคือเก่าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง แล้วเฮาสิมาพ้อกันเพลงหน้าคลิปหน้า เดี๋ยวมื้อนี้ไปแล้วเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายจ้า